กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sanuk Di ครับวันนี้เรามาพร้อมกับทีมชาติอิตาลีฮะโดยทีมชาติอิตาลีนั้นจะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายอยู่ในกลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยทีมชาติตุรกีทีมชาติอิตาลีทีมชาติเวลส์และทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับโดยอิตาลีนั้นจะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายเกมแรกพบกับทีมชาติตุรกีต่อกันด้วยเกมที่สองพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มพบกับทีมชาติเวลส์ครับโดยทั้งสามการแข่งขันนั้นทีมชาติอิตาลีจะลงทำการแข่งขันกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมประเทศอิตาลีครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติครับที่เป็นเจ้าภาพร่วมน่าจะได้เปรียบเรื่องสภาพสนามเรื่องกองเชียร์เรื่องแฟนบอลและการเดินทางครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศฮะที่ได้แข่งขันในสนามบ้านของตัวเองทั้งสามเกมการแข่งขันครับในลำดับต่อมาครับเรามาดูข้อมูลทีมชาติอิตาลีครับที่ลงทำการแข่งขันใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดกันนะครับโดยประกอบไปด้วยนะฮะจะมีผลการแข่งขันของฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับสิบเกมการแข่งขันและก็จะมีผลการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับหกเกมการแข่งขันบวกด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสามเกมการแข่งขันและมีเกมอุ่นเครื่องอีกสองเกมการแข่งขันครับที่ทีมชาติอิตาลีลงทำการแข่งขันใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมชาติฮะที่ผู้จัดการทีมหลายๆท่านนะครับสนใจและจับตามองในเกมรับครับได้ชื่อว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งฮะเรามาลองดูสถิติกันครับว่าจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับก่อนจะถึงศึกฟุตบอลยูโรเกมแรกที่จะพบกับทีมชาติตุรกีครับทีมชาติอิตาลีนั้นลงทำการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกสิบเกมการแข่งขันโดยทีมชาติอิตาลีนั้นทำผลงานด้วยการชนะ สิบ เกมรวดครับในรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ฮะโดยยิงได้ทั้งหมด สามสิบหก ประตูเสีย สี่ ประตูเก็บไปได้ หก คลีนชีทครับและในฟุตบอลเนชั่นลีก หก เกมการแข่งขันบวกกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สาม เกมการแข่งขันและเกมอุ่นเครื่องอีก สอง เกมการแข่งขันนะครับรวมเป็น สิบเอ็ด เกมการแข่งขันทีมชาติอิตาลีทำผลงานด้วยการไม่แพ้เลยนะครับชนะไปถึง แปด เสมอ สาม ยิงไปได้ทั้งหมด สิบสี่ ประตูเสีย สอง ประตูเก็บไปได้อีก เก้า คลีนชีทฮะเรามาดูผลรวมทั้งหมดของ ยี่สิบเอ็ด เกมการแข่งขันหลังสุดของทีมชาติอิตาลีนะครับชนะ สิบแปด เสมอ สาม ไม่แพ้เลยนะครับยิงรวมได้ ห้าสิบ ประตูเสีย หก ประตูและเก็บไปได้ สิบห้า คลีนชีทครับแผนการเล่นหลักๆนะครับของทีมชาติอิตาลีเลยก็คือ สี่ สาม สาม ครับคือแผนหลักเลยทั้งหมดใน ยี่สิบ เกมการแข่งขันเนี่ยทีมชาติอิตาลีใช้ สี่ สาม สาม ตลอดเลยครับและจะมีอยู่เกมเดียวที่มาใช้ สาม ห้า สอง ฮะและทางด้านขวามือนี้นะครับก็คือรายชื่อของนักเตะทีมชาติอิตาลีที่จะลงทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายทั้ง ยี่สิบหก คนนะครับโดยผมได้ทำการไปหาค่าย้อนหลังมาว่านักเตะคนไหนของทีมชาติอิตาลีนะครับได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดลงเป็นตัวจริงกี่เกมนะครับตัวสำรองกี่เกมยิงและทำแอสซิสต์ได้ไปเท่าไหร่กันบ้างครับโดยสถิติก็ออกมาตามที่เพื่อนๆได้เห็นทาง ด้านซ้ายมือของจอแล้วนะครับผมก็ถือว่าทีมชาติอิตาลีนั้นทั้งเกมรับก็ดีเกมรุกก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับยิงได้ถึงห้าสิบประตูครับและเรามาดูนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆกันนะครับเริ่มกันที่นักเตะคนแรกนะครับของทีมชาติอิตาลีที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คงหนีไม่พ้นครับผมดอนนารูม่าครับจากสโมสรเอซีมิลานฮะดอนนารูม่าทำผลงานลงเป็นตัวจริงถึงสิบห้าเกมนะครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับก็เป็นนักเตะที่คิดว่ามือหนึ่งทีมชาติอิตาลีก็คงไม่หนีไปไหนแน่นอนครับมาต่อกันที่นักเตะกองหลังตัวแรกของทีมชาติอิตาลีนะครับที่น่าสนใจและน่าจับตามองเลโอนาร์โด โบนุชชีจากสโมสรยูเวนตุสครับโดยใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดของทีมชาติอิตาลีนั้นโบนุชชีลงเป็นตัวจริงถึง สิบแปด เกมยิงได้หนึ่งประตูทำได้สามแอสซิสต์ก็น่าจะเป็นการันตีในตำแหน่งเซนเตอร์หนึ่งตัวครับว่าโบนุชชีนั้นจะน่าจะเป็นตัวยืนในตำแหน่งกองหลังของทีมชาติอิตาลีครับก็คงต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าโบนุชชีนั้นจะได้ยืนคู่กับใครครับในแผนกองหลัง สี่ สาม สาม แต่ที่แน่ๆโบนุชชีก็เป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่น่าจะการันตีตัวจริงค่อนข้างสูงครับนักเตะคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะครับในตำแหน่งตัวรับของทีมชาติอิตาลีครับผมอเล็กซานโด ฟลอเรนซีครับจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงฮะโดยใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดของทีมชาติอิตาลีที่ลงทำการแข่งขันนั้นฟลอเรนซีได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง สิบ เกม ตัวสำรอง สอง เกมทำได้หนึ่งแอสซิสต์ราคาอยู่ที่ หก ล้านครับโดยฟลอเรนซีนั้นเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเป็นหลักครับผมบางครั้งก็ถูกดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คด้านซ้ายนะครับตอนที่อิตาลีเล่นหลัง สาม ตัวและมีวิงแบ็คสองข้างคอยเติมนะครับแต่แผนหลักๆของอิตาลีก็อย่างที่ทราบกันครับก็จะเป็น สี่ สาม สาม ในตำแหน่งแบ็คขวานั้นน่าจะการันตีในตำแหน่งตัวจริงค่อนข้างสูงครับจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองถึงราคาจะอยู่ที่ หก ล้าน แต่ก็แลกมาด้วยนักเตะในตำแหน่งแบ็คของทีมชาติอิตาลีที่ได้ชื่อว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นที่สุดของโลกทีมหนึ่งครับเรามาเริ่มในตำแหน่งตัวรุกกันบ้างครับโดยในตำแหน่งตัวรุกนักเตะคนแรกนะครับที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผมนิโคโลบาเรล่าครับจากสโมสรอินเตอร์มิลานครับโดยใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดของทีมชาติอิตาลีที่ลงทำการแข่งขันนั้นบาเรล่าได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบห้า เกม ตัวสำรอง สอง เกม ยิงได้ สี่ ประตูทำได้ สาม แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ เจ็ด ล้านครับผมบาเรล่านั้นเล่นในตำแหน่งหลักๆก็ที่เห็นนะครับก็จะเป็นกองกลางตัวรุกครับก็มีผลงานอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับผมยิงได้ถึง สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติอิตาลีราคา เจ็ด ล้าน ก็จึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองอีกหนึ่งคนครับที่น่าจะพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับผมนักเตะตัวรุกคนต่อไปที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับผมลอเรนโซ อินซิกเน่ครับจากสโมสรนาโปลีฮะโดยอินซิกเน่นั้นได้รับโอกาสลงสนามใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดของทีมชาติอิตาลีที่ลงทำการแข่งขัน ลงเป็นตัวจริงถึง สิบสอง เกม ยิงได้ สี่ ประตูทำได้ เจ็ด แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ แปดจุดห้า ครับก็ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงสักนิดนึงฮะแต่ก็ยังเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองครับอินซิกเน่ครับใน Fantasy Euro Official นะจะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางครับก็ถือว่าดีเลยฮะเพราะว่าอินซิกเน่นั้นตำแหน่งที่เล่นหลักๆในทีมชาติอิตาลีก็คือจะเป็นกองหน้าริมเส้นฝั่งซ้ายครับในแผน สี่ สาม สาม ฮะแต่ถ้าเป็นของ Fantasy Euro สอง พันยี่สิบเอ็ด ของ GG live นะครับอินซิกเน่ก็จะเป็นนักเตะในตำแหน่งกองหน้าครับก็แอบน่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าราคา แปดจุดห้า เนี่ยถ้าเพิ่มอีกนิดนึงอาจจะไปมองที่กองหน้าแท้ๆที่น่าสนใจในอันดับต่อไปครับผมแต่ก็ยังถือว่าเป็นนักเตะที่น่าเลือกและน่าจับตามองครับผมแล้วก็เดินทางมาถึงนักเตะในกลุ่มพิเศษครับผมโดยนักเตะในกลุ่มนี้ครับบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่ว่าผมสองจิตสองใจฮะโดยเฉพาะในตำแหน่งตัวรุกของทีมชาติอิตาลีนะครับผมตัวแรกก็คืออันเดียบิลอตติจากสโมสรโตริโนฮะและอีกหนึ่งคนก็คืออิโบมิเล่ครับจากสโมสรลาซิโอครับซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับทั้งคู่เลยฮะเล่นในตำแหน่งกองหน้าครับและเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยฮะทับตำแหน่งกันเลยแต่ว่าสถิติของทั้งคู่นี่บอกเลยครับว่าน่าสนใจและน่าจับตามองมากครับผมในตำแหน่งกองหน้าโดยคนแรกครับผมเริ่มมาที่คนแรกเลยครับคนแรกก็คืออันเดียเบลอตติครับจากสโมสรโตริโนโดยใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดของทีมชาติอิตาลีนะครับเบลอตติได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบเอ็ด เกมตัวสำรอง สี่ เกมยิงได้ เจ็ด ประตูทำได้ สอง แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ แปด ล้านเท่านั้นฮะโดยประเด็นของเบลอตติเนี่ยผมไม่ยังไม่แน่ใจครับว่าในกองหน้าตัวเป้าของทีมชาติอิตาลีเนี่ยผู้จัดการทีมจะเลือกใช้ใครกันแน่แต่จากสถิติเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าเบลอตติเนี่ยได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงค่อนข้างที่จะมากกว่าแถมเป็นตัวสำรองด้วยก็มากกว่าครับมากกว่าอิมโบเมเล่แต่ชั่วโมงนี้เนี่ยอิมโบเมเล่นะครับนะอิมโบเมเล่นี่ก็ฟอร์มก็กำลังร้อนแรงครับและในทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดนะฮะในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงโดยสถิติของอิโบเมเล่เนี่ยลงสนามเป็นตัวจริง เก้า เกมจาก ยี่สิบเอ็ด เกมนะสุดของทีมชาติอิตาลีนะครับแล้วก็เป็นตัวสำรอง สอง เกมยิงได้ หก ประตูทำได้ สี่ แอสซิสต์ครับราคาอยู่ที่ สิบ ล้านฮะนะราคาอยู่ที่ สิบ ล้านครับโดยทั้งคู่นี้เนี่ยบอกเลยครับว่ารักพี่เสียดายน้องนะฮะรักพี่เสียดายน้องดีด้วยกันทั้งคู่ครับจากสถิติแต่ผมคิดว่านะครับช่วงนี้เนี่ยจากการที่ไปดูผลการแข่งขันย้อนหลังโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ทีมชาติอิตาลีลงทำการแข่งขันกับทีมชาติเช็กที่ชนะไป สี่ศูนย์ นะครับอิโบเมเล่ก็ยังยิงประตูได้ด้วยครับจึงคิดว่าอิมโบเมเล่น่าจะได้รับโอกาสมากกว่าเบลอตตินิดนึงฮะเลยแอบมองไปที่อิมโบเมเล่แต่ก็ยังฆ่าชื่อเบลอตติทิ้งออกไปไม่ได้ครับจึงเป็นนักเตะที่ผมบอกเลยรักพี่เสียดายน้องมากๆครับสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองหน้าคู่นี้นะครับก็เลยมองว่าฆ่าชื่อทิ้งทั้งคู่ไม่ได้นะครับแล้วก็ทั้งคู่นี้ในตำแหน่งของแฟนตาซียูโร Official ก็เล่นตำแหน่งกองหน้าทั้งคู่เลยแล้วก็ของเป็นแฟนตาซียูโรสองพันยี่สิบเอ็ดก็เล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าทั้งคู่เลยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยคิดว่าในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยครับเราและเพื่อนๆผู้จัดการทีมแฟนตาซีนะฮะเลือกให้ถูกตัวครับเลือกให้ถูกตัวนะเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าแอบน่าเสียดายครับนะแอบน่าเสียดายอินซิกเน่นิดนึงที่ผมบอกไปครับว่าราคาอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านฮะนะ แปดจุดห้า ล้านแต่ว่ากลุ่มข้างบนเนี่ยคือการันตีผมคิดว่าน่าจะรับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงค่อนข้างจะสูงครับแต่ส่วนคู่ล่างเนี่ยครับแก๊งข้างล่างนี้นะฮะอ่าเอาเฉพาะไม่ต้องแก๊งข้างล่างครับเฉพาะคู่กองหน้าอ่าคู่กองหน้าระหว่างเบลลอตติกับอิมโบเมเล่เนี่ยแอบมองไปที่ว่าอิมโบเมเล่น่าจะได้รับโอกาสลงสนามนะครับน่าจะได้รับโอกาสลงสนามก่อนเบลลอตติกว่านิดนึงฮะนะแต่ก็จะฆ่าชื่อเบลลอตติทิ้งก็ไม่ได้เหมือนกันจึงคิดว่ากลุ่มนี้ครับเป็นนักเตะที่พร้อมจะระเบิดฟอร์มระเบิดตูมเป็นโกโก้คันนะครับเป็นโกโก้คันได้เสมอฮะพร้อมจะผลิตคะแนนให้กับผู้จัดการทีมที่เลือกได้ถูกตัวเข้าสู่ทีมครับอ่าและนักเตะคนสุดท้ายครับต่อกันเลยนักเตะคนสุดท้ายอยู่ในกลุ่มพร้อมจะระเบิดฟอร์มครับเป็นม้ามืดม้านอกสายตาก็ไม่เป็นม้านอกสายตาครับคือการันตีตำแหน่งตัวจริงแน่ๆครับนะการันตีตำแหน่งตัวจริงแน่ๆนะครับอย่างจอร์จินโญ่จากสโมสรเชลซีครับโดยจอร์จินโญ่เนี่ยใน ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดของทีมชาติอิตาลีนะครับลงสนามเป็นตัวจริงถึง สิบห้า เกมครับยิงได้ สี่ ประตูทำได้ สอง แอสซิสต์ฮะที่ผมบอกว่าจอร์จินโญ่เนี่ยเป็นนักเตะแบบว่าพร้อมจะระเบิดตุ้มเป็นโกคันก็คือ gameplay นะครับจอร์จินโญ่ก็ไม่ค่อยจะยิงเท่าไหร่ที่ยิงส่วนมากเนี่ยได้มาจากจุดโทษดังนั้นถ้าอิตาลีมีจุดโทษจอร์จินโญ่ก็พร้อมจะผลิตคะแนนให้กับผู้จัดการทีมที่เรียกเข้าสู่สนามครับแล้วก็เอ่อข้อดีของจอร์จินโญ่อีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากจะเป็นผู้รับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมแล้วก็ยังพอมีแอสซิสต์ให้ปะปายนะครับและก็ราคาอยู่ที่หกล้านเท่านั้นครับที่เพื่อนๆเห็นก็คือจอร์จินโญ่เนี่ยจะเป็นคนยิงจุดโทษเบอร์หนึ่งของทีมนะครับส่วนคนที่ยิงที่สองเบอร์สองของทีมนะครับก็คืออิมโบเมเล่อ่าและอีกหนึ่งอย่างของอิมโบเมเล่ที่ดีก็คือมีฟรีคิกนะครับเป็นลูกแถมด้วยนะมีฟรีคิกเป็นลูกแถมด้วยของอิมโบเมเล่ก็เลยมองว่าเหนือฝ่าเบลอตตินิดนึงส่วนเบลอตติถ้าอยู่ในสนามนะครับก็จะเป็นคนยิงจุดโทษเบอร์สามของทีมนะครับก็เลยมองว่าในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับในกลุ่มสามคนนี้นะครับผมจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองค่าชื่อทิ้งไม่ได้ครับก็ผ่านพ้นไปครับสำหรับนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองของทีมชาติอิตาลีครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างครับยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ฮะนะว่าอิตาลีนะเพื่อนๆจะเลือกใครเข้าสู่ทีมบ้างครับนอกจากในตำแหน่งบอกเลยฮะกองหลังและผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงและในตำแหน่งกองหน้าก็ฆ่าชื่อทิ้งไม่ได้ครับเพราะอย่างที่เราเห็นสถิติกันก็คือทีมชาติอิตาลีนั้นยิงได้ถึงห้าสิบประตูครับเกมรับก็ดียิงก็โหดนะครับน่าเป็นที่น่าสนใจและน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับก็ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลของทีมชาติอิตาลีและนักเตะที่น่าสนใจและน่าจับตามองนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆและผู้จัดการทีมแฟนตาซีทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่อง Sanuk Di นะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ